หลวงพ่อคำปัญญาสาโรวัดโพธิ์ปล้ำหรือวัดโพธิธรรมโชติยารามจังหวัดอ่างทอง หลวงพ่อคำปัญญาสาโรท่านได้ศึกษาวิชาความรู้ด้วยตัวของท่านเองจากสมุดข่อยที่อยู่ในวัดเนื่องด้วยว่าท่านนั้นเป็นบุตรคนเดียวจึงได้รับมรดกซึ่งเป็นที่นาอยู่ติดกับวัดเป็นร้อยไร่ท่านได้แบ่งที่นาไปขายและนำเงินทั้งหมดนั้นมาทำนุบำรุงและสร้างอุโบสถสร้างกุฏิสงฆ์และยกที่ดินที่เหลือทั้งหมดให้กับวัด พระเกจิคณาจารย์ที่มีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อคำมากก็มีหลวงพ่อพักวัดโบสถ์หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกและท่านเจ้าคุณสุธรรมธีรคุณวัดสะเกตโดยทั้งสี่รูปนี้จะไปจำพรรษาที่วัดโพปล้ำอยู่เสมอโดยเฉพาะหลวงพ่อพักจะไปเป็นประจำ ในด้านวัตถุมงคลที่หลวงพ่อคำได้สร้างไว้มีมากมายหลายอย่างด้วยกันแต่วัตถุมงคลที่เป็นที่นิยมและเสาะแสวงหากันมากที่สุดก็คือเบี้ยแก้การสร้างวัตถุมงคลเบี้ยแก้ของหลวงพ่อคำพอสันนิษฐานได้ว่าท่านเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2490 พุทธคุณของเบี้ยแก้สำนักนี้ก็คล้ายๆหรือเหมือนกับเบี้ยแก้ของสำนักอื่นคือป้องกันคุณไสยป้องกันยาสั่งแก้เหตุร้ายให้กลับกลายเป็นดีพร้อมทั้งด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีแต่ที่มากกว่าเบี้ยแก้ของสำนักอื่นก็ตรงที่ว่ากันผีได้และกันอาถรรพ์ป่าได้อีกด้วย พระครูวิตฐานสมณกิจหรือพระอุปชาคำเป็นพระสมถะใจดีชั่วชีวิตของท่านปฏิบัติอยู่แต่ในพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดไม่มีการสะสมเงินทองเงินทองที่ท่านได้มาจากการทำบุญของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาท่านได้นำมาทำนุบำรุงพระศาสนาหมด พระครูวิตฐานสมณกิจพระอุปชาคำวัดโพพร่ำหรือวัดโพธิธรรมโชติยารามพระเถราจารย์ผู้สร้างเบี้ยแก้ได้อย่างเข้มขลังท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2432 นับว่าท่านอาวุโสน้อยที่สุดในบรรดาพระเกจิอาจารย์ที่สร้างเบี้ยแก้โยมบิดาของท่านนั้นชื่อเสงโยมมารดาชื่อไทยหลวงพ่อคำท่านเป็นคนปากคลองวัดโพ เมื่อท่านได้มีอายุครบบวชจึงได้อุปสมบทที่วัดโพนี่เองโดยมีพระญาณไตรโลกอาจวัดศาลาปูนเป็นพระอุปชาพระครูวิยานุโยควัดกษัตราธิราชเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอุปชาจันทร์วัดธรรมนบเป็นพระอนุสาวนาจารย์หลังจากที่บวชแล้วท่านได้อยู่ที่วัดโพตลอดหลวงพ่อคำได้ศึกษาวิชาอาคมจากสมุดข่อยซึ่งอยู่ในโพรงของต้นโพที่วัดนั่นเองทางบ้านของหลวงพ่อคำเป็นคนมีฐานะดีมีที่นาอยู่100 กว่าไร่และท่านนั้นก็เป็นบุตรคนเดียวหลังจากที่โยมพ่อและโยมแม่ได้เสียชีวิตไปแล้วท่านจึงได้ขายที่นาและนำเงินทั้งหมดนั้นมาสร้างอุโบสถสร้างพระประธานสร้างกุฏิสงฆ์และถาวรวัตถุอื่นๆภายในวัดและยกที่ดินที่เหลือทั้งหมดให้เป็นของวัด ตอนที่ท่านมรณภาพท่านไม่มีสมบัติใดๆติดตัวหรืออยู่ในกุฏิเลยพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านไปมาหาสู่หลวงพ่อคำเสมอหลวงพ่อคำท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2503 สิริอายุได้ 72 ปี พรรษาที่ 52 ในสมัยที่หลวงพ่อคำยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่างด้วยกันเช่นสมเด็จหูเหรียญทำบุญอายุครบ 60 ปีสมเด็จปกโพ9ชั้นพระเนื้อว่านหลายพิมพ์ผ้ายันตะกรุดรูปถ่ายและเบี้ยแก้ส่วนวัดโพธิธรรมโชติยารามหรือวัดโพปล้ำเป็นวัดลาดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งอยู่ที่ตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง สวัสดีครับก็อยู่กันยังที่วัดโพปล้ำนะครับหรือวัดโพธิธรรมโชติยารามนะครับตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ จะเข้าวัดนี่ต้องสังเกตป้ายดีๆนะครับป้ายไม่ได้เขียนว่าวัดโพปั้มนะครับเขามีวงเล็บไว้นิดเดียวนะ เขียนไว้ว่าวัดโพธิธรรมโชติยารามนะแล้วก็ ไปกลับรถเข้าไปวัดนะข้ามคลองไปเข้าวัดนะ ก็เป็นคลองเล็กๆอ่ะเขาเรียกว่าคลองอะไรไม่แน่ใจนะ ก็มายังวัดโพปั้มนะครับมากราบนะรูปเหมือน หลวงพ่อคำพระครูวิตฐานสมณกิจนะครับคำว่าวิตฐานสมณกิจเนี่ยใน เว็บไซต์เนี่ยเขาก็ขยายความว่าวิตฐานเนี่ยแปลว่า แบบหมายถึงว่ากิจอันใหญ่ยิ่งนะ ประมาณนี้แหละ นะกิจอันใหญ่ยิ่งประมาณนี้แหละนะผมก็ไม่สันทัดเหมือนกันนะก็ จำมานะ ไม่ใช่เรื่องวิตฐานอะไรที่เราพูดกันถึงนะ หมายถึงว่ากิจอัน ใหญ่หรือว่าสำคัญยิ่งอะไรประมาณนี้นะใน เรื่องของสงฆ์นะในกิจของสงฆ์นะ ก็ท่านโอ้ยอดเยี่ยมมากนะท่านสละ ทรัพย์ทั้งหมดนะขายที่ดินทั้งหมดสร้างวัดเนี่ยแล้วก็ถวายที่ดิน ให้กับวัดนี่ยอดเยี่ยมมากเลยนะสาธุอนุโมทนาบุญกับ หลวงพ่อคำเป็นอย่างมากเลยนะโอ้ได้ยินเรื่องราวของท่านนี่ก็น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสนะแล้วก็ มีเหตุนะการสร้างเบี้ยแก้ของท่านเนี่ยมีเหตุไม่ใช่ว่าท่านอยากจะสร้างขึ้นมาเพื่อจะมาจัดจำหน่ายแต่อย่างใดนะเป็นเหตุที่ว่าท่านเนี่ยจะต้อง ช่วยนะแถวนั้นเน่ยเขาก็มีการปล่อยของนะมีหมอแขกหมออะไรมาย้ายมาอยู่แถวนั้นแหละนะแถววิเศษชัยชาญเนี่ยแล้วก็ปล่อยของมาทำร้ายชาวบ้านเนี่ยนะจนถึงกับเสียชีวิตนะ เรื่องก็ร้อนไปถึงหลวงพ่อคำเนี่ยแหละครับท่านก็เลย ต้องแก้นะแก้หลายๆอย่างแล้วก็สร้างเบี้ยแก้เนี่ยมา กันนะกัน ไม่ว่าเป็นเรื่องคุณไสยเรื่องเสนียดจันไรอะไรต่างๆนานามนต์ดำที่ถูกกระทำย่ำยีเนี่ยท่านก็ เสกสร้างให้กับชาวบ้านได้ใช้กันนะ ชาวบ้านก็นำไปใช้ก็มีประสบการณ์มากมายนะมีปาฏิหาริย์เลื่องลือกันไปนะยอดเยี่ยมมากเลยต้องเข้าไปกราบนะครับถ้าเข้าไปวิเศษชัยชาญนี่อย่าลืมเลยนะครับต้องเข้าไปกราบ รูปเหมือนของท่านร่วมทำบุญกับทางวัดนะทางวัดก็ สร้างเนี่ยศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ผมเดินเดินเข้าไปถ่ายคลิปเนี่ยแหละครับเนี่ยศาลานี้ก็มีผู้มาถือศีลตอนสิ้นปีนี่หลายร้อยคนเลยนะเห็นว่านะหลายร้อยคนเลยนะไปดูบรรยากาศของวัดแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอา
อาจารย์เล่าให้ฟัง
อาจารย์เล่าให้ฟัง
คือลูกศิษย์เจ้าอาวาสเนี่ย
รูปปัจจุบันเล่าให้ฟัง
ใช่ใช่
ยังไงครับ
คือ ผมมาไม่ทันผมมาเป็นเขยที่นี่
เอาเล่าที่พี่ ได้ฟังมาแล้วกัน ท่านเก่งยังไงั
ประว ติที่ทำเบี้ยแก้นะ
ครับ
ท่านเป็นเจ้าของที่แปลงเนี้ยที่ยกให้แล้วก็สร้างวัดนะ
อืม อ๋อหลวงปู่คำนี่เป็นเจ้าของที่แล้วก็
ใช่ ใช่
ยกที่ดินสร้างให้เป็นวัดอ่า
ใช่ใช่ ท่านมรณภาพตั้งแต่ปี2503แล้ว
แล้ว 2503 โอ้โห
ครับ ลูกศิษย์ที่เคย เป็นลูกศิษย์อยู่เนี่ยแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมัน
มีอะไร
มีแขกมาแล้วก็ปล่อยของมาให้
อ๋อของแขกเหรอ
ใส่ชาวบ้านตายรัศมีเนี่ย รอบๆเนี่ยตายกันเผากันแทบไม่ไหว
อ๋อเหรอ เหรอฮะ
หลวงปู่ก็เลยให้
หลวงปู่ก็เลย
ลูกศิษย์เนี่ยเอาไข่ไปวางรอบ บริเวณวัด
ไข่เสก
ใช่ไข่เอาไข่พอปล่อยของมาก็เสกให้ไปลงที่ไข่ว่างั้น
อ๋อเหรออย่างนั้นนะ
นะ
แล้วก็แก้อาถรรพ์ได้
แล้วก็เลย โดย แล้วก็เลยเอา หลวงปู่ก็เลยให้ทำเบี้ยแก้เนี่ย
อืม
ให้ทำเบี้ยแก้เพื่อจะแจกลูกศิษย์นะ
เอาเหรอ
ก็มาอธิษฐานจิต พระองค์นั้นอ่ะตอนนี้อายุเยอะแล้วล่ะ
ครับ
แก่แล้ว
ที่รู้เรื่องอะนะ
ที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
อ๋อที่เหตุการณ์นะ อ๋อ
ก็ให้ เอามาเบี้ยแก้เนี่ยมาใส่ภาชนะแล้วก็อธิษฐานจิต
อ๋อ
แล้วมันก็มีแสงวน
เออเหรอฮะ
ด้วยความที่ว่าคน ท่านเป็นลูกศิษย์นะก็ด้วยความอยากรู้ก็ลืมตาดู
ครับ อืม แล้วเป็นไงก็เห็น
ก็เลยเห็นแสงวิ่งวนอยู่ในภาชนะ
อ๋อเหรอในเบี้ยแก้ก็นั่นก็เป็น ปฐมเหตุต้นเหตุในการสร้างเบี้ยแก้ของท่านนะ
ได้ยิน แล้วก็แจกชาวบ้านไงเพื่อป้องกัน
อ๋อเหรอ แล้วของท่านนี่ที่
ชุดใหม่นี้จะ ไม่มี
เหรอฮะ
ชุดที่ว่าเบี้ยแก้ที่หลวงปู่คำทำแต่ว่าชุดนี้คือเป็นทำชุดใหม่
จะ อืม
โดยที่ว่าอธิษฐานไอ้นิมนต์พระมาปลุกเสกที่ในศาลานี่แหละ
อืมอ๋อเหรอครับ
โดยที่ว่ามี ยังมีภาพอยู่ตรง
อ๋อมีรูปถ่ายอยู่
รูปนะหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อเอียดหลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์
อ๋อ
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อภาวนา
ครับ
ที่วัดปากน้ำ
อืม
ที่มาอธิษฐานจิต แล้วก็หลวงป๋าพระเทพยานมงคล
อ๋อ อ๋อ
วัดหลวงพ่อสด
อ๋อ
ที่มาอธิษฐานจิตตอนนั้นนะ
ครับ
หลายองค์ที่ผมยังมีรูปอยู่
อืม ก็คือรุ่นไหนฮะรุ่นนี้เหรอฮะ
นะที่ชุดใหม่นี่แหละ
อ๋อ
แต่ชุดใหม่ก็ช่วยคนเยอะแล้ว
เหรอฮะ
ช่วยคนเยอะ
อันนี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อันนี้บวกค่าถักด้วยอีก 100 เป็น 400ก็เอาเงินมาสร้างศาลานี่แหละ
อ่าก็เป็น 400 อืม อ๋อ
พอเราได้ตรงนี้แหละที่มาช่วย
ครับ
สร้างศาลา
อืม มาช่วยสร้างศาลานะ
ครับ
ศาลานี้
ก็เหมือนนะว่า คนที่มาทำบุญก็เอาเงิน เนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับทำบุญสร้างศาลาแล้วก็
ครับครับ ครับก็ได้
ให้ของขวัญ
ของไป
ใช่
อืม อ๋อ
ก็ดีครับ
และอันนี้คืออะไรครับพี่เนี่ยเห็นว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางวัดเนี่ย
อ๋อนี่แหละที่ทำชุดนั้นเลย
คืออะไร เอาที่เสกพร้อมกับเบี้ยแก้เหรอ
ครับ
ตอนในสมัยหลวงปู่คำอยู่
ใช่ใช่
อ๋อ
เออ
แต่อันนี้ ไม่ทันแล้ว
ฮะ
อันนี้ทันไหม อันนี้
อันนี้คือที่รุ่นใหม่หมด
อันนี้รุ่นใหม่หมด
รุ่นใหม่ที่ทำพร้อมกันเบี้ยแก้
อืม อ๋อเป็น
มันมีฐานมนกับฐานมนกับฐานเหลี่ยมแบบนี้
เหรอครับอืม
เคยมีตำรวจที่อยุธยาเนี่ย
ยังไงครับ
บอกว่า
ก็
เนี่ยช่วยเขาโดนยิง
อ๋อรุ่นนี้เลย
ใช่
อ๋อครับครับ แล้วถ้าใครสนใจอยากมาบูชาวัตถุมงคลมาได้วันไหนครับเนี่ย
ก็มาได้ทุกวันนะฮะครับ
มาได้ทุกวันนะ
ก็มีเจ้าหน้าที่คอย
ครับ
นั่นอยู่แต่ตอนนี้เขาอยู่ข้างหลัง
ก็เป็นของที่
ป้าสุดา
พระ อืม อยู่ด้านหลังนี้เลยนะอ๋อก็
อ่า แล้วก็
เดินเข้ามาที่ศาลานี้เลย
ครับครับ
แล้วก็มาสอบถามเรื่องวัตถุมงคลหรือมากราบ หลวงปู่คำมา
จริงๆก็อยากให้ รู้จากรายละเอียดจาก เจ้าวาด
พระท่านอ๋อ เกรงว่าท่านจะพักผ่อนอยู่
ครับ
เราก็ไม่ได้นัดด้วยนะ
ครับ
และไอ้รุ่นนี้ทันไหมเนี่ยเต่านะพี่ เนี่ย
เออเอาเนี่ยเลยที่ทำชุดเดียวกัน
อ๋อทำชุดเดียวกัน
แต่ว่าไปเอามาที่เขาทำเป็นเต่า
น่ารักดี
เป็นพวงกุญแจ
น่ารักดีอะเนี่ยเป็นตัวเต่านะ
ครับ เออ
อ๋อนี่ก็เสกพร้อมกันหมดเลยอืม
แล้วเบี้ย ใช่ เบี้ยแก้นี่มันจะมี
มีประหลอด
มี หมายถึงว่ามีเล็กมีใหญ่แล้วก็มีเบี้ยจันทร์
อ๋อ อืม
เบี้ยจันทร์มันจะเล็กเล็กนิดเดียว
เอาเหรอฮะ
เมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจกันนะเบี้ยจันทร์ตอนนี้เบี้ยจันทร์มันจะหมดแล้วมั้งหากัน
เหรอฮะ ก็เป็นของมีราคาไปแล้วใช่ไหม
ทำไหม เออ คือมันก็ยังราคาเดิมนี่แหละแต่ว่ามันจะไม่มีของไง
เอาเหรอ อ๋อครับครับ
เรื่องเบี้ยแก้เรื่องวัตถุมงคลที่นี่นะ
ครับ
ช่วยเยอะนะ
เหรอ
ของผมเฉพาะตัวผมเองนะ
ยังไง ประวัติ
ของตัวผมเองนะ
ประสบการณ์ ครับ
รถไปอุบัติเหตุรถไอ้ดีแม็ก 1.9
อ่า
ลื่นที่อ่างทองอ่ะ
ครับ
ปีนเกาะฟาดเสาไฟขาดครึ่งหนึ่ง
ฝนตกไหมตอนนั้น
ตกฝนตก
ตกเหรอ
ฝนตก
ขับมาเร็วเหรอครับ
มันก็ไม่เชิงเร็วแต่มันลื่นตรงนั้นมันน่าจะเป็น
คือ
น้ำปลา
อ๋อเหรอ
ที่เขาขายปลาน้ำที่มันปล่อยมัน
อ๋อน้ำมันลื่นแล้ว ตามพื้นเนี่ยนะแล้วเราก็ขับไปเหยียบเข้า
ใช่ คิดว่า มาเหยียบเข้าคง
เหรอ
มันเลยเสียหลัก
ขาด
ขึ้น
ครึ่งเลยเหรอรถ
ขาดกระบะร่วงนะ
แล้วพี่ก็ไม่เป็นไงมั่ง
ผม ลูกชายเป็นคนขับผมนั่งหน้าแล้วก็แฟนเนี่ย
อ่า ครับ
นั่งหลัง
อ่า
แฟนไม่ได้รัดเบลใช่ไหมเขานอนหลับเขาก็ตรงนี้ไปฟาดกับหลังเบาะมันจะมีตะขอเกี่ยว
ครับ ครับ อืม
ห้อยของ
เป็นไงมั่ง
เย็บไป6 เข็ม
เย็บ
ตรงเย็บด้านหน้าเนี่ย
แล้วคุณลุงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เหรอฮะแขวนนี่อะไร
ก็
เหรอหรือในนี้
ในรถส่วนมากอันนี้ของที่แขวนอยู่ประจำคือ
อ๋อ
วัดหลวงพ่อสดหลวงป๋าให้
อ๋อ ครับครับแต่ก็มีเบี้ยแก้อยู่ในรถ
มีผมมีทุกคัน
แล้วเหรอฮะ
ผมจะเอาใส่ไว้
อืม
ทุกคัน
นะ
รถ 4 คันมันใส่ไว้หมดนะ
ก็ โอ้ก็เป็นอะไรที่
มีหลายคนอย่างหมอแดงนี่ก็ ขี่มอเตอร์ไซค์บอกแทบไม่เชื่อแล้วว่าอย่าชนอย่าชน
ก็รอด
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรอ๋อ
รถชนกันเด่นกันดอน
ก็คือรุ่นเนี้ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยแหละ
ข่าวรุ่นให
ใช่ป่ะ
ม่ช่วยคนเยอะ
อืมเหรอครับอ๋อ
ไม่ธรรมดาองค์ละแสนมาโชว์ดิ
โอ้
องค์ละแสนมาโชว์
อ๋อ
เอางั้นนะ
มีเก็บไว้ด้วยเหรอองค์ละแสน ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ผมเกษมครับ
ขอบคุณมากครับคุณลุงเกษมนะ
ช่วยที่วัดนี่ตั้งแต่ หลายปี
เหรอครับ
ลูกชายคนโตบวช48ก็เลยเข้ามาช่วย
อ๋อ
ครับ
องค์สีดำนั่นน่ะองค์ใหญ่สุด
หลวงป๋า นั่นวัดหลวงพ่อสดอ่ะพระเทพยานมงคล
อ๋อ ยังอยู่ไหมยัง
มรณภาพไปแล้ว
เอามรณภาพแล้วเหรอ
ก็มานั่งอธิษฐานจิตนะเพราะเป็นครูบาอาจารย์ของเจ้าวาดนี่แหละ
อ๋อเหรอครับ อืม แล้วหลวงพ่อสด
อันนี้หลวงปู่คำ
หลวงพ่อสดกับหลวงปู่คำเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกันป่ะ เห็นมีรูป
รายละเอียดผมไม่รู้นะแต่ว่า
เหรอฮะ
เคยมา
อ๋อเคยมาที่นี่
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าก่อนที่อาจารย์จะมาเนี่ยก็ต้องเช็คว่า หลวงปู่สดอยู่นี่เปล่าถ้าอยู่
อืม
ถึงจะมารับตำแหน่ง
อ๋อเหรอครับ
เจ้าวาด
อ๋อเจ้าวาดปัจจุบันเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อเหรอต้องหลวงพ่อสดต้องเคยมาด้วย
ใช่
อ๋อ
หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวย
เอารถมาจอดตรงเนี้ย
ไหน
วันที่มาพุทธาภิเษกอ่ะ
ครับ
จอดมุมเนี่ยพอเดินเข้าชายคาปุ๊บฝนตกโอ้โห
อ๋อตอนแรกฝนมันไม่ตกเลยนะ
ฝนไม่ตกเลย
แล้วก็หลวงพ่อรวยจอดรถเสร็จแล้วก็เดินมานี่แล้วก็ฝนตก
เดินพอเข้าชายคา
เหรอโอ้สุดยอดอ่ะ
ลูกศิษย์หลวงพ่อรวยอ่ะ
เหรอครับ
บอกไว้วันนั้นแหละบอกไว้
โอ้
ว่าไปอธิษฐานจิตที่ไหนไม่เกิน15 นาที
เหรอครับ
แต่ที่นี่ไปไม่ได้
อืม เนี่ยต้องเก็บไว้นะครับนี่ เบี้ยแก้ของวัดโพธิ์ปล้ำ
เคยมีคนวัด อะไรไม่รู้ ท่าการล้อมอะไรดังๆนี่แหละ
อ่า
มาทอดพระป่า9 วัด
ครับ
พิเศษนี่นะ
ครับ
แล้ววัดนี้เป็นวัดสุดท้ายแล้วมากินข้าวแล้วก็กลับ
อืม
หลวงพ่อกำลังพูดไม่อยู่ ฝนตกเพราะคนต้องวิ่งเข้าศาลา อืม
รถตู้66คันนะเฉพาะรถตู้นะ
ครับ
66คันรถเก๋งรถส่วนตัวอีกเยอะก็น่าจะ100กว่าคัน
อ๋อ
มันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ชายคาเนี่ยฝนตกน้ำนี่ไหลอย่างมากเลยนะ
ครับ
แต่ชายคานู้นไม่มีฝนตลอดแนวสักหยด
เหรอ
<laughs> มันแปลกแค่ไหน
เออ
แต่หลวงพ่อบอกว่าโยมไม่ต้องไปนั่นมันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อเหรอ
หลวงพ่อกำลังจับไมค์อยู่ที่หลวงพ่อที่นำมานะ
ครับครับ
ผมจำไม่ได้ว่า วัดดังในกรุงเทพเนี่ย
เหรอฮะ อ๋อ
ฝนมาครึ่งเดียว
เหรอฮะ
ตลอดแนวเลยฝนตกทางนี้
อ๋อนี่ฝนตกข้างในไม่มีฝน
ยัง ไอ้ฝั่งนู้นไม่มี
อ๋อเหรอแปลกดีอะ
คนก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับ
<laughs> อ๋อแค่ครึ่งเดียวฝนตกแค่ครึ่งเดียว
เอาแค่ครึ่งเดียว
อ๋อฝั่งนู้นไม่มีฝน
ไม่มีหยดด้วย
เออเมฆไปไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวกลับก่อนครับขอบคุณมากครับ
อะไรครับครับ
เสียดายน่าจะมีโบสถ์
ถ้ามีโอกาสมา
ครับเดี๋ยวไปหารูปตรงนู้นก่อน
ถ้
ไปถ่ายรูปตรงนู้นก่อน
ามีโอกาสมาสวดมนต์ข้ามปีนะที่นี่จะเยอะ
คนมาสวดมนต์ข้ามปี
ศาลาเนี่ยเต็มอ่ะนึกภาพนะ
อ๋อ ครับครับ
แต่วัดนี้ไม่ใช่วัดดัง ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบอกเคยงงอ่ะผู้ว่าอดีตผู้ว่าที่
ไม่ใช่วัดดังแต่คนมาเยอะอ๋อ
ทำไมไม่ไปวัดชัยโยทำไมไม่ไปวัดนางไหนวัฒนธรรมพามา ผู้ว่าไม่เชื่อว่าวัดเนี้ยจะคนเยอะ
อ๋อ
เนี่ยเข้ามา
ก็มาถือศีลกัน
อย่างน้อยก็
สิ้นปีสวดมนต์ข้ามปี
600 700เป็นพัน คนวันที่31นะ31 ธันวา
อืม ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับนะ
ครับก็ที่วัดโพปั้มนะครับตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับของดีก็ยังมีอยู่นะของดีที่ทันประมาณหลวงพ่อรวยเสกเนี่ยก็ยังมีอยู่นะหลายๆชิ้นเลยทีเดียวนะ ก็ไปเยี่ยมชมกันนะครับที่วัดโพปั้มนะครับใครมีจิตอันเป็นกุศลจะร่วมกันสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนี้ก็นะเรียนเชิญที่วัดเลยนะครับก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ